สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำปุ๋ยหมักนะคะ เพื่อใช้ในการปลูกองุ่นนะคะทำไมเราต้องทำปุ๋ยหมักหรือ ทำใช้มูลมูลวัวเนี่ยเราทำไมต้องหมักก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราหมักก่อนเนี่ย พืชสามารถจะนำไปใช้ได้ทันทีเลยนะคะ เวลาเราไปผสมกับดินที่ใช้ปลูกต้นไม้นะคะ พืชก็รากก็รากของพืชก็สามารถดูดซึมเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลย แต่ถ้าเราไม่หมักก่อนเนี่ย เราเอาไปใส่ โดยที่เป็นลักษณะเป็นแห้งๆเนี่ย พืชจะยังไม่สามารถนำไปใช้ได้ทันทีนะคะ ก็ต้องไปผ่านการหมัก แล้วก็การหมักเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความร้อน แล้วก็มันจะมีผลทำให้ ถ้าความร้อนมันสูงมาก มันก็จะทำให้ รากของต้นไม้ที่ปลูกเน่านะคะ เราก็จะสังเกตได้ถ้าเราเอามูลวัว ไปเทไว้ แล้วพอพอแดดมัน มันร้อนมากๆเนี่ย เราลองเอามือไปแตะบนมูลวัวนะคะ มันจะมีความร้อนเกิดขึ้น มันจะร้อน แล้วก็มันก็จะเป็นสาเหตุทำให้รากของต้นไม้เน่านะคะ การหมักก็คือเราจะใช้เศษหญ้า ทำเป็นชั้นๆนะคะ สลับกับมูลวัว ก็คือหญ้าชั้นล่าง ถัดมาก็เป็นมูลวัว แล้วก็เป็นหญ้าเป็นมูลวัวสลับกันไปอย่างนี้นะคะ แล้วแต่ถ้าเรามีหญ้าเยอะหรือ เราก็สามารถทำได้เป็นชั้นๆไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่ ที่ทำประจำที่นี่ก็จะใช้หญ้าสามชั้น มูลวัวสองชั้นค่ะ หมักประมาณสิบห้าวันก็สามารถใช้ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ หลังจากที่เราดูวิธีการหมักตรงนี้กันแล้ว ก็จะพาไปดูกองปุ๋ยหมักที่เราหมักเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานว่ามันจะลักษณะมันเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็น หญ้าแล้วก็มามูลวัวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ ว่ามูลวัวมันยังไม่พร้อมที่จะนำไปใช้งาน มันจะมีลักษณะเป็นมูลวัวแห้งนะคะ ถ้าลักษณะที่พร้อมใช้งานคือลักษณะมันจะสีเดียวกับดินเลยค่ะ เหมือนดินแต่ว่ามันจะดูอุดมสมบูรณ์นะคะ หลังจากที่เราเอามูลวัว หญ้าแล้วก็มา สลับด้วยมูลวัว ชั้นต่อไปเราก็จะใส่หญ้า เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะ นำหญ้ามาใส่นะคะ แล้วก็เกลี่ย วันนี้ทำสวนทั้งวันนะคะ มือก็จะดำ ก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไร ไม่ต้องไปหยิบหาจอบตรงไหนก็ใช้มือนี่แหละสะดวกดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมูลวัวชั้นที่สองแล้วนะคะ เนี่ยถ้าแห้งๆแบบนี้พืชจะยังนำไปใช้ไม่ได้ ก็ต้อง เวลาเราไปใส่ที่ต้นกกของต้นไม้เนี่ย มันก็ต้องไปผ่านการย่อยสลายที่ตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะคะ ชั้นต่อไปก็จะเป็นหญ้าอีกชั้นหนึ่งนะคะ วันนี้วันนี้ไดหญ้าก็เลย ได้โอกาสหมัก แล้วก็ดินตรงนี้มันจะเป็นดินที่ค่อนข้างแข็ง ก็เลยทำตรงนี้นะคะ เพราะ ถ้าเราทำปุ๋ยหมักตรงนี้ก็คือมันจะช่วยให้ดินด้านล่างเนี่ย คืนสภาพกลับมาได้เหมาะกับการปลูกพืชด้วยนะคะ หลังจากเราทำแบบนี้เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดให้ชุ่มทุกวัน แต่ถ้าช่วงไหนฝนตก เราก็อาจจะไม่ต้องรด ถ้าเป็นฝนตกบ่อยๆ มันก็จะช่วยให้ย่อยสลายเร็วขึ้นนะคะ นี้เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ สำหรับ ใครที่อยู่ในเมืองหรือว่าที่บ้านไม่มีบริเวณที่มีหญ้านะคะ เราก็สามารถถ้ามีที่ทำงานมีการตัดหญ้ามีอะไรเราก็ไปขอ หญ้าที่เขาตัดนะคะ ยิ่งหญ้าที่ที่ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะคะ จะย่อยสลายได้เร็วมาก เพราะว่ามันเป็นหญ้าอ่อนนะคะ แล้วก็เวลาเราเอาไปใส่ต้นไม้เนี่ย มันจะละเอียดดีมากเลยค่ะ เป็นปุ๋ยที่ดีมาก เดี๋ยวจะพาไปดูกองปุ๋ยหมักที่มันพร้อมใช้งานแล้วนะคะ อันนี้เรารดน้ำชุ่มแล้ว ตรงนี้ก็คือกองปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้จนสามารถใช้ได้แล้วนะคะ นานแล้วค่ะ ประมาณสิบห้าวัน ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ นี้เลยค่ะ เดี๋ยว เอาให้ดูด้านล่างนะคะ จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วก็ ดินลักษณะแบบนี้ที่สามารถไปผสม กับดินแล้วก็ใช้ปลูก ต้นไม้ปลูกองุ่นนะคะ อันนี้คือพืชสามารถนำไปใช้ ดูดไปใช้ได้เลย เราจะเห็นนี่ค่ะ มีไส้เดือน ไส้เดือนให้พร้อมเลยค่ะ มีไส้เดือนเยอะมาก มีไส้เดือนเยอะเลยนะคะ ดินก็จะอุดมสมบูรณ์มากค่ะ จะมีไส้เดือน ดินลักษณะแบบนี้นะคะ เราเอาไปลอง ตรงบริเวณที่รากของต้นไม้ที่เราจะปลูกอะค่ะ อย่างถ้าเราปลูกองุ่นอย่างเงี้ย เราบริเวณรากของกิ่งตอนเนี้ย เราก็เอาอันนี้รองไว้ได้เลย เพราะว่า มันจะกระตุ้นให้รากเนี่ย สามารถดูดซึมอาหารไปใช้ได้เลย กระตุ้นให้ราก เจริญเติบโตงอกรากออกไปได้เร็วนะคะ พอรากเจออาหารที่อุดมสมบูรณ์รากก็อยากจะออกไปดูดอาหารนะคะ อันนี้มีไส้เดือนมีอะไรให้พร้อมเลยค่ะ ก็เตรียมไม่ยากเลยนะคะ การเตรียมดินดีนะคะ มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ก็คือมีโอกาสปลูกต้นไม้ได้รอดและงอกงาม สูงมากนะคะ แต่ถ้าเราเตรียมดินไม่ดี เตรียมดินไม่เป็น เอาปุ๋ยที่ยังไม่ผ่านการย่อยสลายเอาไปใส่ ก็จะทำให้มีปัญหาว่ารากพืชน่ะ ตอนแรกที่เอามาปลูกรากมันยังไม่แข็งแรงเนาะ มันก็มีโอกาสที่จะเน่าได้ง่ายนะคะ ถ้าเราไปใส่ปุ๋ย ที่ยังไม่ผ่านการหมัก ยังไม่พร้อมใช้งาน มันก็จะทำให้เกิดความร้อน มันก็จะยิ่งไปทำให้รากน่ะเน่า นอกจากรากของพืชจะไม่ยอมเจริญเติบโตหาอาหารแล้ว มันก็ยังจะต้องรากเน่าแล้วพืชก็ตายด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆปลูกองุ่นกันแล้วปลูกแล้วตายกันเยอะนะคะ ก็เลยอยากมาช่วยค่ะ ช่วยวิธีเตรียมดินแบบง่ายๆเลยค่ะ อันเนี้ยปลูกอะไรก็ สามารถปลูกได้ค่ะ งามแน่นอน เดี๋ยวขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ